โอเคนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องการดำเนินชีวิตของคนในอดีตและปัจจุบันมาดูก่อนว่าจุดประสงค์ของการเรียนเรื่องนี้คืออะไรนะคะ จุดประสงค์ของเรื่องนี้ก็คือจะทำให้เรานะสามารถอธิบายการดำเนินชีวิตของคนในยุคอดีตแล้วก็ปัจจุบันได้นะคะ มาดูภาพนี้นะคะเป็นภาพตัวอย่างของการละเล่น การละเล่นในที่นี้ก็คือเป็นการละเล่นไทยหรือว่าการละเล่นพื้นบ้านพื้นเมืองในอดีตนั่นเองนะคะเพราะว่าในอดีตนั้นนะก็คือเขาจะไม่ค่อยมีของเล่นอะไรที่แบบ นำสมัยเหมือนในปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นการเล่นของคนในสมัยก่อนก็จะเป็นแบบพื้นบ้านพื้นเมืองนะคะนี่ก็คือเป็นการละเล่นไทย เดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงนะคะว่าการละเล่นแต่ละอย่างนั้นเรียกว่าอะไร นี่นะคะ นี่อันนี้ก็คือจากภาพก็จะเหมือนว่าเด็กแต่ละคนน่ะแบบแย่งกันอยู่เสาอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนที่ไม่ได้อยู่เสาหรือว่าอยู่ ต้นไม้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวทีนี้ครูปุ้ยจะถามใครดีว่ารู้จักการเล่นแบบนี้ไหมเดี๋ยวครูปุ้ยจะเปิดชื่อก่อนนะคะ ครูปุ้ยถาม ตึ๊บแก้มปุน <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จากภาพที่ผ่านมานะแก้มปุนรู้จักการละเล่นแบบไหนบ้างไหมคะ
หนูรู้จักเล่นแบบลีลีข้าวสารค่ะ
รูปไหนรูปนี้หรือเปล่าคะ
ค่ะ
แล้วหนูเคยเล่นไหม
เคยค่ะ
เคยแต่ว่าเล่นบ่อยไหมคะเล่นบ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
ไม่บ่อยเพราะว่าในเดี๋ยวนี้หนูเล่นอะไรหนูชอบเล่นของเล่นอะไรคะในปัจจุบันนี้
หนูชอบเล่นของเล่นปัจจุบันกับอดีตค่ะ
<laughs> นั่นแหละในปัจจุบันน่ะหนูชอบเล่นของเล่นอะไร
ขายของค่ะ
อ๋อแล้วก็มีอุปกรณ์ขายของต่างๆใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของเพื่อนนะคะเพื่อนบอกว่าในภาพเหล่านี้ เพื่อนรู้จักการละเล่นก็คือการละเล่นตามภาพนี้นะคะก็คือการละเล่นรีรีข้าวสารนั่นเองทีนี้เราจะไปรู้จักการละเล่นของแต่ละประเภทกัน มาดูนี่ไง การละเล่นแรกนะคะนักเรียนจากตามภาพนี้ก็คือเป็นการละเล่นของรีรีข้าวสารเขาบอกว่าเป็นการละเล่นที่ มีมายาวนานแล้วนะคะ ก็คือจะมีแบบคนอยู่สองคนนะคะ ก็คือเป็นเหมือนตัวตั้งตัวตี ก็คือเขาจะใช้มือเนี่ยประสานกัน ตามภาพ แล้วเพื่อนๆที่เหลือน่ะก็จะต่อคิวกันอย่างเงี้ย แล้วก็ลอดผ่านลอดผ่านแล้วก็วนกันอยู่อย่างนี้ แล้วในขณะที่เขาลอดช่องแบบ ในขณะที่แบบเขาลอดผ่าน สองคนนี้เขาก็จะมีการแบบร้องเพลงประกอบนั่นเองก็ ที่เขาร้องว่าอะไรนะลีลีข้าวสารสองขนานข้าวเปลือกอะไรอย่างเงี้ยถ้าอยู่โรงเรียนเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาร้องจบ คำสุดท้ายใครที่กำลังลอดผ่านช่องนั้น พอถึงคำสุดท้ายปุ๊บสองคนตามภาพหญิงชายเนี้ยเขาก็จะเอามือลดลงมาแบบกอดคนนั้นไว้ แล้วคนนั้นก็จะตกรอบไปก็จะได้ออกจากเกมนะคะ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปจนเหลือคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง อันนี้ก็คือเป็นการละเล่นของลีลีข้าวสาร ต่อไป การละเล่นของงูกินหาง ก็จะคล้ายๆแบบเมื่อกี้ก็คือจะมีการต่อแถวเรียงยาวแบบนี้ก็คือเป็นการละเล่นโดยการแบบทำท่าทางแบบเลียนแบบงูนั่นเองก็คือแบบมีการเหมือนทำท่าแบบเลื้อยไปเลื้อยมานะคะ โดยคนที่อยู่หน้าแถวอย่างเงี้ย คนที่อยู่หัวแถวอย่างเงี้ยเขาจะเป็นแม่งูนะ จะเป็นแม่งู ส่วนคนที่อยู่โดดเดี่ยวคนเนี้ยจะเป็นพ่องู พ่องูน่ะจะคอยแบบมาไล่จับลูกๆงู คนที่ต่อด้านหลังอ่ะเขาจะเป็นลูกงูนะคะ ก็คือจะมาไล่จับแบบลูกงู แล้วคนที่เป็นแม่งูต้องคอยแบบปกป้องลูกงูแบบว่าไม่ให้พ่องูน่ะมาจับ ถ้าใครที่โดนพ่องูจับคนนั้นก็จะตกรอบ ก็จะได้ออกจากเกมไปนะคะ จนก็ทำอย่างเงี้ยจนเหลือคนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ชนะนั่นเอง โอเค ต่อไป อันนี้ก็คือเป็นการละเล่นของเด็กสมัยก่อนนะคะ ตามภาพนี้เขาก็จะเรียกว่าเป็นการละเล่นของลิงชิงเสา นะคะ <laughs> นั่นแหละ ก็คือถ้าสมมติบางคนเขาก็จะเล่นแบบว่าตามแบบอยู่ใต้ต้นไม้ก็คือจองต้นไม้คนละต้นนะคะ และทีนี้ก็แบบเหมือนวิ่งเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางการใครที่ไปจองต้นไม้ ที่หลังก็คนนั้นก็จะไม่เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ คนนั้นก็จะแบบเหมือนกับ ได้เป็นลิง นะ คนที่อยู่ตามเสาบ้านบางคนเขาก็จะเรียกเขาก็จะเล่นแบบว่าอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นเองที่ว่าใต้ถุนบ้านเวลาเขายกสูงด้านล่างมันก็จะเป็นเสาบ้านเนาะบางคนเขาก็จะเล่นแบบตามเสาบ้าน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้เล่นตามเสาบ้านก็จะเล่นตามต้นไม้แบบนี้นะคะ คนที่ไม่ได้ไปเกาะต้นไม้ได้ทันเพื่อนคนนั้นก็จะเป็นลิงนะคะ ก็จะคอยแบบวิ่งไล่สลับสับเปลี่ยนกันแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการละเล่น ซึ่งในปัจจุบันนี้การละเล่นเหล่านี้ ไม่ พบเจอได้น้อย อาจจะเห็นอยู่บางคนก็อาจจะเล่นเห็นไหมแบบเมื่อกี้เพื่อนก็ยังมีบอกว่าได้เล่นบ้าง แต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อยนั่นเองนะคะ แต่ว่านักเรียน อาจจะบางคนอาจจะเคยเล่น บางคนก็อาจจะไม่เคยเล่นนะ ต่อไปเลยนี่ ที่ในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่เป็นที่นิยมการละเล่นแบบในอดีตนะไม่เป็นที่นิยมก็เพราะว่าในปัจจุบันอะมีของเล่นมีอะไรต่างๆเข้ามาเยอะ มีอะไรที่นำสมัยตามมี มันก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนั่นเอง ซึ่งแต่ก่อนเนี้ยเขาจะหาวัสดุอุปกรณ์อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะมาทำเป็นของเล่นอะอย่างตอนยังเด็กครูปุ้ยน่ะเคยแบบว่าเคยเล่นขายของใช่ไหมในปัจจุบันนี้น่ะอุปกรณ์ขายของอ่ะเขาก็มีแบบว่ามีแบบ สำเร็จเลยอย่างเงี้ยมีหมดกระทะนู่นนี่นั่นมีแบบจำลองแบบเหมือนจริงเลยบางอย่างก็แบบอย่างเช่นตุ๊กตาบาร์บี้แบบเนี้ยตุ๊กตาบาร์บี้ในปัจจุบันนี้ตุ๊กตาบาร์บี้ก็แบบเหมือนกับสามารถขยับได้เลยอย่างเงี้ยกระพริบตาได้เหมือนคนเลยอย่างเงี้ย บางทีก็แบบเหมือนเด็กจริงจนแบบจนน่ากลัวเลยนะบางทีนะคะอันนี้ก็คือพูดถึงการของเล่นนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ เด็กในสมัยนี้นิยมมากที่สุดเลยก็คือเป็นการเล่นจากโทรศัพท์มือถือ เพราะในมือถือเนี่ยน่ะ สามารถเล่นเกมอะไรได้หลากหลายมาก ยิ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเข้ามา ทำได้หมดเลย นอกจากจะใช้แบบติดต่อสื่อสารโทรหาโทรติดต่อกันแล้ว ก็ยังสามารถเนี่ยเอาไว้ใช้เรียนออนไลน์ได้ด้วยอย่างเงี้ย เอาไว้ส่งจดหมายส่งอีเมลได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญ เราอยากรู้อะไร เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ก็คือการ search หาข้อมูลที่เราอยากทราบอยากรู้ อย่างเช่น การละเล่นที่ครูปุ้ยให้ดูเมื่อกี้ การละเล่นที่ให้ดูเมื่อกี้ก็คือสมมติลีลีข้าวสารอย่างเงี้ย บางคน เอ๊ะ คืออะไร ไม่รู้จักเลยลีลีข้าวสารคืออะไร นักเรียนก็สามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ย search Google หาได้ว่าการละเล่นลีลีข้าวสารคืออะไร แล้วเขาเล่นยังไงนะคะ ก็คือ นักเรียนต้องรู้จักใช้โทรศัพท์มือถือให้เป็นประโยชน์ด้วยนะ เล่นเกมนานก็จะเสียสายตาด้วย แล้วก็ไม่มีประโยชน์นะคะ ต่อไปค่ะ นี่ก็จะเป็น ตัวอย่างภาพของในอดีตนั่นเองก็คือเป็นการเดินทางเห็นไหมคะ จากภาพเขาก็จะมีการเดินทางแบบผู้คนก็จะบางคนก็จะเดินทางด้วยเท้านั่นเองก็คือการเดินนั่นเอง แล้วก็ ใช้จักรยานหรือว่ารถถีบนั่นเองอันนี้เขาเรียกว่าสามล้อถีบนะคะเนี่ยมีสามล้อ แล้วก็ใช้ถีบนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันมีไหม มีอยู่ไหม บางคนส่ายหัวบางคนพยักหน้า <laughs> ก็คือในปัจจุบันน่ะมีอยู่นะคะ แต่ว่ามีได้น้อยมาก นักเรียนจะพบเจอได้น้อยมากนั่นเอง นะคะ แล้วก็จะเห็นอีกที่หนึ่งก็คือแบบตามที่แบบ ตามพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาแบบเอาไว้โชว์ของเก่า โชว์แบบการ โชว์เกี่ยวกับของในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่เห็นไหมสามล้อถีบเต็มเลย แล้วก็ส่วนตัวเนี้ย เนี่ยที่ครูปุ้ยวงไว้ อันนี้ก็จะเป็นรถโดยสารหรือว่ารถประจำทางนั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันก็มีเหมือนกันรถประจำทางแต่ว่ามีตัวเลือกมากกว่าแต่ก่อน แต่ก่อนก็คือมีรถประจำทางแค่แบบเนี้ยใช่ไหม แต่ในปัจจุบันมีทั้งแบบแท็กซี่เนี่ยถ้าอยู่เมืองใหญ่ๆก็แบบ ฟีฟ่ามาเรียนกับน้องเหรอคะ <laughs> ก็คือแบบจะมีแบบรถแท็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นแบบเมืองใหญ่ๆเงี้ยก็จะเป็นแบบมีวินมอไซค์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ เยอะแยะมากมาย มีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถแบบเป็นตัวเลือกให้เราแบบเดินทางอ่ะโดยสะดวกแล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะคะ นอกจากรถส่วนตัว โอเค ต่อไป นี่ <laughs> นี่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างภาพในอดีตนี่อันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของที่อยู่อาศัยในอดีต อย่างที่ครูปุ้ยบอกเมื่อกี้ว่าที่อยู่อาศัยของคนในอดีตน่ะเขาจะนิยมสร้างบ้านที่ติดกับแม่น้ำเพราะอะไรทำไมถึงนิยมสร้างบ้านที่ติดกับแม่น้ำเพราะว่าเขาจะก็คือแม่น้ำน่ะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตเขาจะใช้น้ำในการดำรงชีวิตทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคหรือบริโภคก็คือไม่ว่าจะนำมาดื่มนำมากินหรือว่าจะเอาน้ำมาใช้ก็คือน้ำมีความจำเป็นอย่างมากในชีวิตนั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขานิยมสร้างบ้านติดกับแม่น้ำเพราะว่าในอดีตคนเขาแบบเขานิยมเดินทางโดยใช้เรือ เพราะฉะนั้นใครที่มีแบบบ้านติดกับแม่น้ำเนี่ยก็จะสามารถแบบเดินทางได้สะดวกไปมาจากชุมชนนู้น ชุมชนนี้ได้สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปมาหาสู่กัน หรือว่า เดินทางเพื่อที่จะ ค้าขายอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนค้าขายกันอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันที่คนแบบตั้งบ้านเรือนอยู่ติดกับแม่น้ำก็เพราะว่า พื้นที่ที่อยู่นั้นน่ะจะมีความอุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ในที่นี้คืออะไรก็คือเขาจะ สามารถเพาะปลูกอะไรต่างๆได้นะคะเพาะปลูกพืชผักเอามาไว้กินหรือว่าเอาไป นำไปประกอบอาชีพได้นั่นเอง นะคะ แล้วก็เห็นไหมเขาจะยกพื้นที่สูงเนี่ยพื้นบ้านสูงก็คือจะมีใต้ถุนบ้านนั่นเอง ในปัจจุบันนี้บางบ้านก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ ก็คือ แล้วเขาก็จะใช้ไม้ก็คือจะใช้วัสดุที่หาได้จากธรรมชาติมาสร้างนะคะ เดี๋ยวครูปุ้ย โอเค และทำไมเขาถึงสร้างบ้านเรือนโดยที่ยกพื้นสูง เพราะว่าเขาอยู่ใกล้แม่น้ำไง และเพื่อป้องกันน้ำท่วมนั่นเองนะคะ เวลาน้ำมันล้นมาก็คือป้องกันน้ำท่วม ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการแต่งกายในสมัยก่อน จะเห็นว่าเห็นไหมการแต่งกายเนี่ยก็คือจะยังไม่ค่อยแบบ นำสมัยแบบในทุกวันนี้นะคะ ในทุกวันนี้ก็คือเราสามารถเลือกเสื้อผ้าได้หลากหลาย หลากหลายรูปแบบหลากหลายแบบ หลากหลายชนิดของผ้าก็มีนะคะ ก็คือมีความนำสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ตามกาลเวลานั่นเองเห็นไหม ต่อไปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการเดินทางก็อย่างที่ พูดให้ฟังตอนแรกนะคะ ว่าในอดีตนะเขาก็นิยมเดินทางโดยทางเท้าหรือว่าสามล้อถีบนั่นเอง รถยนต์ก็มีบ้างนะคะ มีบ้าง นี่ส่วนการรับประทานอาหารนะคะ ในอดีตก็คือเขาจะเอาแบบพืชผักที่หาได้จากธรรมชาติมาประกอบอาหาร อย่างเช่นผักต่างๆ ก็ปลูกตามรั้วก็คือแทบจะไม่ได้เสียเงินซื้อเลย ทุกอย่างก็ปลูกเองกินเองใช้เอง ถ้ามีเยอะก็แบ่งปันเพื่อนบ้านหรือว่าสามารถแบบเอาไปขายสร้างเป็นรายได้นะคะ แล้วก็คนในอดีตถ้าสมมติว่านักเรียนดูละครตอนเช้าเสาร์อาทิตย์ จะมีอยู่ช่องหนึ่งที่เป็นละครแบบ เกี่ยวกับจักรจักรวงวงอ่ะ อันนั้นก็จะ ให้เราเห็นวิถีชีวิตของคนในอดีตนั่นเอง เวลาเขากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาใบตองอ่ะมาลองข้าวแล้วก็กิน ซึ่งในอดีตอ่ะ ในอดีตบางที่แบบว่าเขาไม่มีช้อนส้อมใช่ไหม เขาก็จะใช้มือในการกินอาหาร แต่ว่าเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ไม่งั้นเราก็เอาเชื้อโรคเข้าปากนะ โอเค ต่อไป นี่ ทีนี้มาดูปัจจุบันทีนี้เมื่อกี้เป็นหัวข้อของอดีตต่อไปเป็นปัจจุบันทีนี้ที่อยู่อาศัยเห็นไหม จากตอนแรกของอดีตเนี่ยเดี๋ยวจะจบแล้วเราครูปุ้ยจะถามนะตอนนี้ครูปุ้ยกำลังเปิดดูนะคะใครที่ ไม่อยู่กับที่นะคะครูปุ้ยจะเรียกถามคนนั้น <laughs> โอเคทีนี้จะเป็นหัวข้อของที่อยู่อาศัยในปัจจุบันเห็นไหมจะเห็นว่าในปัจจุบันบ้านเรือนจะนิยมสร้างบ้านด้วยอิฐด้วยปูนหรือว่าเหล็กนั่นเองซึ่ง วัสดุเหล่านี้สามารถหาได้ง่ายในปัจจุบันนะคะผู้คนก็เลยนิยมสร้างบ้านโดยใช้อิฐใช้ปูนนะคะ ต่อไป การแต่งกายเห็นไหมการแต่งกายในปัจจุบันก็ มีความนำสมัยมากยิ่งขึ้นมีตัวเลือกต่างๆมากมายมีชุดเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะยิ่งทุกวันนี้เรา ถ้าเสื้อผ้าที่แบบมาจากโรงงานผลิตเนี่ยเขาผลิตมาทีละเยอะๆเพราะฉะนั้น ราคาที่ส่งออกอ่ะมันก็จะไม่แพงมากนั่นเองเพราะฉะนั้นมีตัวเลือก หลากหลายแล้วก็ราคาไม่สูงนะคะ ต่อไป เนี่ยการเดินทางก็มีตัวเลือกต่างๆมากมายมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น รถโดยสารหรือว่าการโดยสารโดยเครื่องบินเนี่ยรถไฟซึ่งรถไฟก็มีทั้งรถไฟ ธรรมดาแล้วก็รถไฟฟ้านั่นเองนะคะหรือว่า รถไฟฟ้าใต้ดินอย่างเงี้ยเหมือนกันก็คือเยอะแยะเลย ต่อไป การรับประทานอาหารในอดีตก็คือเขาจะเอาแบบพวก ของที่หาได้จากธรรมชาติมาประกอบอาหารหรือว่ามาทำอาหารใช่ไหมแต่ว่าในปัจจุบันก็คืออาหารมีอาหารแบบพวกอาหารสำเร็จรูปมากยิ่งขึ้นเห็นไหมอย่างเช่นพิซซ่าแบบเนี้ยแซนด์วิชอย่างเงี้ยขนมขบเคี้ยวต่างๆอย่างเงี้ยหรือว่าอาหารกล่องที่เขาแบบฟิตไว้แล้วแล้วเวลาเราจะกินเราก็แค่มาอุ่นเฉยๆเพราะว่าเขาปรุงมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอาหารสำเร็จรูปเหล่านี้จะไม่มีสารอาหารเยอะเท่ากับที่เราทำเองหรือว่าเราทำแบบสดใหม่นะคะ โอเคเนี่ยนักเรียนก็จะเห็นว่า เวลาการดำเนินชีวิตของคนในอดีตกับปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะเห็นว่าการดำเนินชีวิตก็ได้เปลี่ยนไปตามสภาพเปลี่ยนไปตามวันเวลานั่นเองนะคะซึ่งวันเวลายิ่งปัจจุบันมากเท่าไหร่ก็แบบยิ่งมีความนำสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เนี่ยอันนี้ก็อย่างเช่นบ้านเรือนเห็นไหมภาพเปรียบเทียบบ้านเรือนในอดีตกับปัจจุบันนั่นเองในอดีตจะใช้ไม้ปัจจุบันจะใช้ปูน สาธุ <laughs> นี่เห็นไหมคะ บ้านในอดีต นี่ เขาก็จะปลูกบ้านติดกับริมแม่น้ำนะคะ ยกพื้นสูงป้องกันน้ำท่วม โอเค มาทีนี้จะถึงคำถามของเราแล้วนะคะ นี่ ภาพใดที่ไม่เข้าพวกนะคะ ภาพใดที่ไม่เข้าพวกอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูปุ้ยจะขอปิด การบันทึกคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ